Okay, let's go.
สวัสดีค่ะพบกับช่อง JaoKung kanda นะคะ ที่นี่คือหัวหินค่ะ ทางเมื่อกี้กุ้งเดินมาจากทางลงข้างล่างมานะคะ ก็จะมีม้า ให้เช่าขี่เล่นนะคะ สำหรับกุ้งก็กลัวม้านิดหน่อยก็เช่าขี่นิดเดียวค่ะแป๊บแป๊บเดียวก็คือเขาให้เช่าได้นะคะ คนละ300 บาท 15 นาทีค่ะ แล้วก็เมื่อกี้กุ้งก็ปล่อยให้ม้าให้คนขับเขาวิ่งกลับไปเลยค่ะ เพราะว่ากุ้งนั่งได้แป๊บเดียวพอสงสัยกลัวม้ามันจะหนักแบบน้ำหนักเยอะไงกลัวตกม้าแล้วก็เดี้ยงค่ะ ก็เลยไม่ขึ้น แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันที่ร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ แล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ เดี๋ยวเย็นๆเราก็จะไปกิน หอยเสียบ กุ้งเสียบหมึกเสียบค่ะ เดี๋ยวไว้ไปเจอกันที่2ร้านนั้นเลยดีกว่านะคะ ไปกันค่ะ แล้วก็ เจอกัน2ร้านนั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดคลิปกันที่ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือนายเคราถึงแล้วนะคะ หน้าร้านก็จะมีขนมไข่นกกระทาขาย เข้าไปก็จะมี ป้าขายลูกชิ้นอยู่ตรงนี้ เอา ไข่ยังไงนะคะป้ากุ้งลืมละ
กินนี่เลย
กินนี่
5 บาทเอง
เอา30
30ถือไปด้วย
ถือไปด้วยค่ะ
เออยายแถมไม้ด้วย
นี่ค่ะใครมาก็มากินยายด้วยนะคะยายน่ารักอยู่ตรงนี้นะคะ
แถมไม้นะ
จ้า
เอาละ
ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบใจลูก
เดี๋ยวไปไว้ข้างในก่อน ของกุ้งเอาเกาเหลาค่ะเดี๋ยวอ่ะคนนั้นรับหน่อย ของกุ้งเอาเกาเหลาพิเศษค่ะ นี่ อร่อยสุด หอมหอมเนาะ หอมหอมเนาะ หอมกลิ่นน้ำซุป
หลวงพ่อบอกว่าหอมถึงไฟแดงแล้วนะ
เนาะ เนี่ยหอมมากเลย หอมแบบจะกลืนน้ำลายแล้วนี่ <laughs> หอมมากน้ำซุปคุณนรินทร์ หอมแบบให้ญาติฉันร้องเลยอะ นั่งตรงนั้นค่ะที่มีลูกชิ้น เราได้แล้วก็ไปกินก่อนนะคะ วันนี้จะเป็นเส้นเล็กหมูน้ำตกค่ะ ที่นี่นะคะไม่ต้องปรุงเลยอร่อยแบบ อร่อยเลย ก็อันนี้ของกุ้งค่ะจะเป็นเกาเหลาพิเศษ เนี่ย เห็นดูเลยดูเนื้อนี่นี่นี่ดู โอ้ยหล่นหล่น อร่อยอ่ะ พริกแบบ รสชาติแบบไม่ต้องปรุงอ่ะ อร่อยสุดๆค่ะ กินกับข้าวก็เข้ากัน กุ้งเน้นข้าวน้อยนะไม่เน้นข้าวเยอะเน้นกับ อร่อย มาดูเส้นเล็กค่ะ จะกินละ อร่อยจริงนะคะร้านนี้ชื่อว่าร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือนายเขาค่ะร้านอยู่ที่เส้นคันคลองนะคะอำเภอหัวหินค่ะ ร้านเปิดทุกวันค่ะแล้วก็ น้ำซุปหอมมากค่ะ มีกลิ่นแบบเครื่องเทศหอมแล้วก็รสชาติน้ำซุปคือแบบ นี่ค่ะเข้มข้น แบบ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบเข้มข้น รสชาตินะคะก็คือแบบไม่ต้องปรุงเลยปกติถ้าแบบไปกินหลายๆที่ก็อาจจะต้องมีปรุงบ้าง แต่ว่าตรงนี้ สำหรับกุ้งนะไม่ต้องปรุงเครื่องปรุงแทบจะ ไม่ใส่ของกุ้งอ่ะไม่ใส่เลย ก็คือรสชาติเขาครบแล้วมี หวานเค็มเปรี้ยวเผ็ด นัวนัวก็คือแบบมีมันๆมีความมันๆด้วยแต่กุ้งก็ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรนะเพราะเป็นแบบสูตรพิเศษของเขา ดูเครื่องปรุงนี่ค่ะมาดูเครื่องปรุงนะคะรับรองได้ที่นี่แบบไม่มีใครปรุงเลยดูดิเห็นไหม เต็มเต็มทั้งนั้นแบบไม่มีใครปรุงนี่ดู แค่ไม่ปรุงอ่ะแต่ว่าถ้าใครชอบกินพริกเพิ่มก็อาจจะใส่พริกเพิ่ม แต่ว่าถ้าใครแบบเน้นเผ็ดกำลังดีก็อาจจะต้องใส่ แล้วก็มีกากหมู เขาเรียกแคบหมู นี่แคบหมูแบบนี้อร่อย นี่ค่ะการกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ถูกต้องก็ใส่แคบหมูแล้วก็ใส่ถั่วงอกเข้าไป อันนี้ขาดไม่ได้นะคะ ใบโหระพาใส่เข้าไปอร่อยฟินเลย จะกินแบบจริงๆจังๆนะคะเมื่อกี้กินให้ดูอันนี้จะกินแบบจริงจังแล้ว ตะเกียบหาย นี่ตะเกียบ นี่ค่ะน้ำซุปมันก็จะดูด แคบหมูมันจะดูดน้ำซุปแล้วก็ร้องลั่นดังปุ๊แปะปุ๊แปะ กรอบ ค่ะกินกันเถอะค่ะ ไปกินแล้วค่ะ คุณ ก็ของป้ามีลูกชิ้นด้วย <laughs> สอง แล้วเดี๋ยวเราไปดูร้านถัดไปกันว่าจะไปร้านไหน เดี๋ยวให้เด็กมาเอานะ อันนี้นะคะก็ถึงแล้วหน้าร้านค่ะ ร้านค่ะ ดูอาหาร ค่ะขายยังไงนะคะพี่
ค่ะก็ถ้าเป็นมัดมัดละ20เป็นไม้อย่างนี้15
ค่ะ
บาท
เป็นมัดมัดละ20ค่ะ เป็นไม้ไม้ละ15 บาทค่ะ แล้วถ้าเป็นปลายเนี่ย
ปลากระพงอันนี้15
อันนี้คือแผงละ15ละ
แผ่นละ
แผ่นละ15แล้วค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็อันนี้5 แผ่น10 บาท
อันนี้5 แผ่น10 บาทงั้นก็เอาอันนี้5 แผ่นค่ะ
ค่ะ
อันนี้1 แผ่นค่ะ แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นหอยหลอดใหญ่20 บาทค่ะไม้ละ20
เอา หอยหลอดใหญ่ค่ะ แล้วนี้ก็คือมัดละ20ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเห็น
แล้วก็เอาอันนี้1 มัดค่ะเอาซูมเข้าไปเลยดิ อันนี้มัดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ก็อันนี้มัดหนึ่งค่ะ
หอยแมงภู่นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้มัดหนึ่งค่ะฉันสั่งอะไรไปบ้างแล้วเนี่ย
หอยหลอด
แล้วก็
อันนี้ 5 แผ่น
อันนี้คุณกินไหม เอาอันนี้ก็เอาไป
ได้ ได้เอามาเลย
แล้วก็เอาอันนี้ เอาแบบนี้หรือเอาเป็นแบบนี้
เอาละเอาแบบนี้ก็ได้
นี่เหรอ
อ่า
แบบนี้เอาไหม เอาตัวนี้ไปด้วยนะตัว
อ่ามาหนึ่งไม้
โอเคค่ะ เท่านี้ค่ะ
ค่ะ แต่ทีนี้เรามาตักให้มันเป็นสี่เหลี่ยม
ส่วนอันนี้เป็นปลาหมึกตัว
แต่อันนี้เป็นตัวเล็กเห็นไหมคะแล้วเขาผ่าไส้ออกแล้วก็หมึกเป็นตัวเล็กๆเนี่ยมันเป็นแบบนี้เป็นตัวเล็กแบบนี้
ค่ะ แล้วอันไหนอร่อยกว่ากันคะ แล้วก็มาผ่า
ใช่เขาผ่าไส้ออกเลยกลายเป็นหมึกแผ่
เป็นหมึกแผ่
ใช่แต่อันนี้เป็นหมึกกระตอย
แล้วก็ อ๋อหมึกกระตอย
มันก็จะมีไส้อยู่ข้างในด้วยมันกินก็มันจะเค็ม
ร้านป้าแขกอยู่ที่
แต่ก็อร่อยเหมือนกันหมดทุกหมึก
ๆอร่อย
หัวหินห้วยมงคบ2นะคะ
ไอ้นี้อะไร
ปกติแล้วร้านป้าแขกจะเปิดตั้งแต่บ่าย3 โมงเป็นต้นไปค่ะ
อันนี้หมึก อันนี้แม่ใช่ค่ะตาแดงไม่มี
เมื่อก่อนป้าแขกก็
ไม่มีขายใช่ไหม
ขายมีที่นี่ที่เดียว
จะเป็นยายนะคะที่จะขายอยู่
หมึกตาแดง
เอามาดีมา
เส้นถนนตกแต่ว่าตอนนี้ยายแกแก่แล้วก็จะเป็นลูกสาวแกมาย่างแทนนะคะ
เอาด้วย นี่ค่ะอันนี้เขาบอกว่าหมึกสายแดดเดียว ที่อื่นไม่
ถ้าเป็นร้านของยายก็จะเปิดตอนดึกๆหน่อยประมาณ2 ทุ่มเส้น
มีขายแบบไม่มีขายแบบในตลาดอะไรเงี้ย
ใช่คือเขาจะเอาแม่จะ
อันนี้
ทางลงทะเลค่ะ
เอาหมึกสดแล้วก็มาแล่มาตากเองอ๋อไม่สดมา
ถ้าไปร้านลูกสาวของแกก็จะไปทานได้เลยค่ะ
จะได้ไปลองด้วย เปิด Google มา ใช่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะ เมื่อนานมาแล้วนะ เคยกินอยู่ข้างล่าง แต่พอหลังๆกุ้งก็ไม่ได้อยู่หัวหินแล้ว แล้วพอมา
อ๋อ
เอ๊ะทำไมหาไม่เจอร้านปิดแล้วเหรอ
เมื่อก่อนน่ะแม่เขาจะขายไวแต่เดี๋ยวนี้เขาอายุมากแล้ว
อายุมากแล้ว
ก็ขายได้แป๊บเดียว
อืม
ลงไปก็ประมาณสัก ถึงนู่นก็2 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนก็กลับแล้ว
อ๋อลงไป2 ทุ่ม
ใช่ถึงนู่นนะประมาณทุ่มครึ่งหรือ2
ใช่
ทุ่มอะไรเงี้ย
ตรงไหนนะคะพี่
ทางลงทะเลอะค่ะ
ทางลงทะเลใช่
ค่ะตรง แยกโซฟิเทลอะค่ะ
แยกโซเวเทล
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเซเว่น
อ๋อ ฝั่งตรงข้ามเซเว่น
จะอยู่ตรงนั้น
แต่ว่าจะเปิด2 ทุ่ม
ใช่ของแม่จะไม่มีน้ำจิ้มมะละกอ
อืม
เขาจะเป็นแบบปลาหมึกแห้งแล้วก็ลูกชิ้นเท่านั้น
ปลาหมึกแห้ง แล้วตรงนี้เขาชื่อร้านอะไรอะคะพี่
ร้านหอยเสียบมะละกอป้าแขกค่ะ
หอยเสียบ
มะละกอป้าแขกค่ะ
โอเคค่ะ หอยเสียบมะละกอป้าแขกนะคะ
มันใหญ่โอ้แม่ร่วง ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ ไปกลับนะคะ
ได้ของแล้วเราก็ไปกินที่ห้องนะคะ
เธอใช้มืออย่างเงี้ยเหรอ
แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าวันพรุ่งนี้จะไปทานอะไรอีกค่ะ
เธอลองถือที่ไม่ให้เห็นแขนตัวเองเลย
สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันที่2นะคะ วันนี้กุ้งมากิน
ฟ้ากะเพราโคตรปูค่ะ ตอนนี้กุ้งอยู่ภายในร้านของเขาแล้วนะคะ แล้วก็กุ้งสั่งอาหารไปแล้ว เดี๋ยวรอดูอาหารกันนะคะ แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นเมนูนะคะ นี่ค่ะ ที่ร้านนะคะเขาก็จะมีเมนูเป็นเมนูราดข้าวนะคะ มีกะเพราโคตรปูกะเพราปูทะเลกะเพราปูหมูกรอบกะเพราปูเนื้อวัว และกะเพราอื่นๆอีกมากมายค่ะ เป็นกับข้าวเขาก็มีให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะแปะรูปเมนูใส่ไว้ให้นะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องน้ำดื่มนะคะ ที่นี่เขาให้บริการตัวเองนะคะ จะอยู่ด้านหลังค่ะ
ระหว่างรออาหารเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในครัวกันค่ะ ตอนนี้เขากำลังทอดไข่เจียวโคตรปูให้อยู่ค่ะ แต่ของคนอื่นนะคะเราไม่ได้สั่ง
โทรหาเขาเดี๋ยวนั้นเลยคุยกันเดี๋ยวนั้นเลยว่าเรื่องราวเป็นอย่างนี้เจ้าหน้าที่มาตรงนี้
ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็น เมนูผัดกะเพราโคตรปูราดข้าวค่ะ ตัวกะเพราเขาก็จะผัดไว้แล้วนะคะ แบบเยอะๆ แล้วก็ใครสั่งก็ตักราดไปเลยค่ะ
อ่า
ค่ะกะเพราเขาก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ อันนี้กะเพรา โคตรปูค่ะโคตรปูนี่อยู่ที่120 บาทนะคะ ปูเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ เหมาะกับกุ้งมากเพราะกุ้งเป็นคนชอบกินกับแต่ว่าไม่ชอบกินข้าวเพราะฉะนั้นถูกใจ <laughs> ข้าวน้อยกับเยอะ ถูกใจมากค่ะเป็นคนไม่ชอบกินข้าวเป็นคนชอบกินกับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นกะเพราทะเลปลาหมึกแล้วก็กุ้งค่ะในเมนูเขาเขียนไว้ว่า80 บาทค่ะนี่ค่ะจะมีปลาหมึกสดๆแบบนี้เลย ดูก็รู้ว่าอันนี้ปลาหมึกสดเพราะว่ากุ้งมันลูกน้ำเค็ม ดูออกแล้วนี่ก็กุ้งตัวเบ้งเลยนะคะ นี่ค่ะนี่ ใหญ่ไหมคะ นี่ค่ะแล้วก็อีกจานหนึ่งก็มาแล้วนะคะ เรียวเรียวกันไปเลยนี่ค่ะกะเพราหมูกรอบ เป็นไงคะ น่ากินบ่ น่ากินมากเราไปลงมือกินกันเถอะนะคะ ไม่ไหวแล้วกินดีกว่าไปเราไปกินกันค่ะ มาค่ะ อืม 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 อืมอันนี้ด้วย อืม อืม อร่อย อร่อยเลย อืมดี อร่อยเลยค่ะ อืม นี่ค่ะ มันเป็นกรรเชียง มันก็เลยจะมี เส้นๆด้วยเนี่ย มันจะมีเส้นๆด้วยกินก็ต้องระวังนิดนึง มันติดคอ อืม เดี๋ยวนะ รูดออกมาเป็นอย่างเงี้ยอร่อยค่ะ พักกับปู ไปลองกินหมึกก่อน นี่ค่ะมาดู เอาซูมเข้ามาค่ะ ซูมเข้ามาค่ะนี่ โอ้ยหมึกสดๆ เอาสัก2 อัน กะเพราหมึกนี่เป็นของตากล้องแต่ว่ากุ้งกิน มาค่ะนี่ หิวบ๊อ อืม เฮ้ยหิวไหม อร่อยมาก อร่อย แบบไม่ค่อยเยอะมากนะแห้งๆ ก็กำลังดี รสชาติดี พริก กุ้งเน้นๆเมื่อกี้ข้างนอกร้านอาจจะร้อนนะตอนเดินเข้ามา แต่ภายในร้านไม่ร้อน อืม กุ้งตัวเต็มปากเลย อืม ยำหมูกรอบ อือหือ มองมาทางไหนก็มีแต่กับข้าวฮะ หมูกรอบเนี่ย60 บาทนะ ใช่ไหม เอ๊ะดูก่อน
กะเพราหมูกรอบ
อืมใช่60 บาท
60 บาท
อืม ให้หมูเต็มเลย ดีนะ กับข้าวเยอะ นะจะพอ อืม ก็อร่อย อืม อร่อยมากค่ะ แล้วก็ ตั้งหน้าตั้งตากินนะคะ อืม ไปค่ะ วันนี้ก็ จบการรีวิวที่กินตามเขา1วันที่ร้านครัวแม่ฟ้ากะเพราโคตรปูค่ะ โคตรปูเยอะจริงๆกะเพราหมูกรอบอร่อยจริงๆกะเพรากุ้ง บวกปลาหมึกหมึกโคตรสด อร่อยค่ะร้านก็ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ ไม่ได้ติดทะเลนะอยู่เส้นข้างหลังเขาเรียกว่าเส้นนี้เขาเรียกเส้นอะไรนะ ข้างนอกเจี้ยนตึงมั้ง น่าจะขับผ่านเส้นเจี้ยนตึงมาค่ะ แล้วก็เข้าซอยมา มันก็จอดรถแถวๆข้างๆทางอะนะ เดินลงมามันก็ร้อนนิดหนึ่งตอนเดินแต่ว่าภายในร้านอะ ร้านกว้างมากที่นั่งโคตรเยอะแล้วก็ไม่ร้อนเลยพอเข้ามาในร้านก็วันนี้จบเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากค่ะ ติ๊ง